ตกลงกันแล้วค่ะ
ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่ามิลินแบ่งใคร
มามีดู
ดูอะไรคะ
ดูสิคะ มันเป็นไอติมสองอันแบ่งกันได้
อ๋อ
นี่
หักเครื่องโป๊ะองศาบลูก
พี่ตู่เคยกินเปล่า
อืม ไม่เคยค่ะ
ไอติมตำ
รสส้ม
อืม
หนูอย่าเพิ่งไปเรียนนะ
โอ้ย <laughs> มาหักจังสันไอติมจะได้อาปากแข็งแงจังสันลูก
ของหนูก็เป็นเหมือนกัน
โอ้ยตายแล้วโอ้ยไอติมอ้าปากเลยพี่น้อง
หนูเอา เอาอันนี้ให้พี่พีช
เอาอันนี้แหละให้พี่พีชเพราะว่าเรามีอันนี้อยู่
โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ
ไอติมจะได้อ้าปาก
มากินให้หมด
อร่อยไหม
กินเดี๋ยวพ่ท่านได้กิน
ว่า ว่าสีหาเคิงคือเขา
อืม
ว่าสีหาเคิงคือเขาแต่ว่าข้างในจังสีค่ะพี่น้องเพราะว่า
อืม เอ อ
ว่าสีหาเคิงคือเขาแต่ว่าข้างในจังสีค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาหาก็เป็น
อืม เอ อเอา บอกแม่แม่ดูไปไปเมื่อคืนนี่ม่วนบ่ สุดยอดเล่นบ่ลูก
ค่ะ
เสียดายมันมีห้าวอย่างดีไม่ได้ไปจอย ได้กินทุเรียน
คอยนะหาวเหยียบรถมาบ่ซั่นใจจะว่าบ่ทันหลาน
ได้กินทุเรียนแซ่บแซ่บ
น
เป็นยังคือี่ทายลงคนอื่นน้ำลายกอกกอกเบิ้งอยู่นี่
ลุงใหญ่นี่ เอออีหลาได้กินบ่เฮาจะเป็นบ่ได้กินเนาะเฮาต้องท่วงลุงใหญ่เดี๋ยวนี้มาลิน
มิ
หืม
บ่แมนแมลิน
มิลิน อืม
เราก็ทำได้เป็นแม่
<laughs>
แม่กะอยู่เฮียน บ่าวแหละ
ไม่ได้มีผู้บ่าวหรือยัง
เร็วๆค่ะ
อันนี้
ไม่ได้ไปหาใคร
มักเบา รุนอาย
ว้าว
สามยาย
เป็นยัง
บอกว่ามักบ้าหลุนไอ
กับผู้นั้นนี่ยาย
<laughs> พี่น้อง
ยายกับผู้นั้นนี่
นี่เอาซิมซิมซิมคำแพงซิม
ยาย ยายกับผู้นั้น
เอียงเอียงอุ้ยหอมแล้วหอมแล้วต้มปลาเฮาก็หอมแล้วลูก
ว่า ว้าวหอมมาก
หอมบ่
ส่งยังแม่
ลูกกี่บ่ทันได้มาอีพ่อทันได้มา
สาวตลอด เราไม่อินกับชายแบดบอย ยายไปซื้อกุ้งยายไปซื้อกุ้งมาให้เลยเด้อขายยายบ่โทษ
เอาไว้เงินยายคือหมดแล้วมื้อนี้
ขายยายบ่โทรหา
ยายไปกดเอาตัว
<laughs> พี่น้องฟังเอาเด้อฟังสวยข่อย
ขายยายบ่ซื้อหา
ค่ะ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 
ขายยายบ่โทรหานำ
เอาอีหลาเดี๋ยวมิลินยายโทรหาอีหลาอีหลาบ่รับสาย
วาย
สิมาโทษยายตู่เด้อ
ไม่จูหรอกไม่ค่อยโทรหาหลานนะเพียไม่ได้ให้หลานโทรไป
เอากระลาไปเลยมันมันกับบ่มีเน็ต
เอาอีหลาเรียนหนังสือเนาะโทรไป
เฮ้ยแย่ตูน
นั่นล่ะยังได้ยายอะไร แซ่บบ่หนู เอาแคบหมูได้ลูกแคบหมู แคบหมูแคบหมูจากคุณย่าพลอยยังกินได้อยู่คุณย่าขาเหลือแค่นี้แล้วนะคะ
มันแซ่บ
มันแซ่บอากินลูกกิน
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็รักกินกับพี่อาร์
พี่พีชพี่พีชกินกับน้องไหม เอาเงินไปให้มีก่อนเนี่ยเศร้าบาทนี่แหละ <laughs> เหลือสามบาท
อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
พันให้เพิ่นเบิ่งด้วยล่ะ
นี่นะคะ
นี่ ตีนไก่ยั่วๆ
เลย
แม่ตำไม่เผ็ดแล้วเราไปกินกับพี่นาย
เอาไว้ไหน
ตีนไก่ยั่วๆ
เออ
กันเอาไหมล่ะ
โอ้
อีหยัง
แซ่บแล้วยังอยากจะฟัง
เสียบไรยำพี่สวบเจ้าของนั่นแหละ
มากัน อืมอยากไป
โอ้ยเออใส่มือได้ลูกไม่ต้องใส่ซอสเอาเอาทับน้องแล้ว
เรามากินอันนี้กันเถอะ
โอเคค่ะ เราไปกินกันเลย
เอาเอานี่ห้องห้องลูกห้อง
เอาข้าวไหม
มันจะละลายก่อน
มันสิเหี้ยใส่
อู้ละลายแล้ว
ละลายตัว
อูซูเปอร์แมนคุณทำไมฟังเอียปวดฉี่เลย
อืมเดี๋ยวบ่ดังนี่เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอี่ยสิกินให้เบิ่งนี่ ป้าดพันกระแสบสลูก
เอาห้องไอ้ที่
อืม
เราเอาห้องไอครีม
กินได้เหมือนกัน
เพราะว่าของละลาลา
เป็นไงคะ อื
ถ้าเปิดคลิปด้วยทำไมพี่ไม่ไปขี้
ม กินตีนน้ำ ตีนไก่ตีนไก่ ตีนไก่
ตีนไก่สดบ่ใหญ่
ตีนไก่ค่ะ
อืม
ตีนไก่สด
ไม่รู้ว่าสุกไหมนะคะ
สุกแล้วค่ะลวกแล้วค่ะ
เอ้าทำไมใหญ่ลวก
กรอบมาก
หน้าคนทำเหมือนเหมือน
จริงจังไง ยายเป็นคนจริงจังกับชีวิต
ลิง ลิงคิงคอง ลิงซิงแบนซี
ใช่ปะ
แทบก็ได้
เอ้ย ยายจ๋า
แซ่บ อีหล่าวะฮะ
ลาขอน้ำจิ้มอันนั้นเหลือง
น้ำจิ้มโอ้น้ำจิ้มสิอันนั้นบ่
ยายมากินข้าวด้วย
เอา
หาพี่พีชไม่กินน้ำเนาะ
กัน
โอ้ยปวดเอวปวดแขนปวดขาเป็นที่ปวดครับ
งามมาไหมยาพ่อมาแล้วสิ
มาเดี๋ยวเด็กต้นไม้มาเด็กไก่มา
เป็นเกียรติมากยาคิงมาเล่นน้ำ
ไก่เหรอคะ
ไก่เป็นตัวเลยลูกไปซื้อมาโอ้ย
ไม่ใช่ไก่
เอามาทำไมคะ
เอามาต้มเป็นตัว
โอ้โห
เต้เอานี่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 มันมีซื้อผักกระแยงมานำนี่
ไม่ใช่
อันต้มเป็นปูตาแม่แม่ต้มแล้วก็ซีกินนั่นแม่
โอ้
มันได้กลัวมันอยู่อ่อน
โอ้
กับปีบางโอนอยากตีนไก่ก็เลยตีติดกัน
ต้มต้มเป็น
เนี่ย คือต้นไม้แล้วก็พักกันไปบ้านไปแต้มปูอีกเรื่องนึง ถ้าไปบ้านเล่นบ้าน